สบายดีตอนบ๊ายบายกันแล้วกันพี่น้องใจดีตอนรับกับสู่สองบ่อาจเด้อพี่น้องเดิน หลังจากที่ไปหาหน่อไม้และก็แย่ไข่บดแดงมาพิธีเรียบร้อยพี่น้องถามว่าได้บ่หึจ้านี่จ้าคันบ่ได้ซื้อแม่นบ่ได้กินนะจ๊ะโอ้ซื้อปีกเป็ดพี่น้องเอ้ยมาหาปิ้ง
หากินบ่มา
หากินประมาณทีมงานเฮาน่ะมันเป็นอะไรบอกพี่น้องเนาะก็เลยว่า เออซื้อปีกเป็ดมาปิ้งกินนะจ๊ะ ครับเอื้อก็บ่ว่างจ้าก็เลยอยู่แค่เนี้ยแหละ เออ
ทีมงานหากินบ่หมาน
ทีมงานหากินประมาณผู้ใดพี่น้องเออถ่ายเฮ็ดออกผู้ใดจะได้เห็นขับป่าหาเฮ็ดจ้า ตอนนี้ก็คือยังนะจ๊ะพักก่อนเนาะ
ถ้าไม่เสียตังค์นี่ไม่ได้คลิปนะจ๊ะ
ถ้าไม่เสียตังค์นี่ก็คือไม่ได้อีทเลยนะจ๊ะทุกคนเนาะต้องได้ซื้ออะไรก็ต้องได้ซื้อพี่น้องเอ้ยอืมถ้าว่าเงิน YouTube นี่ไปไซเบิร์ดนี่แหละจ้า ซื้อ เออ มันบ่ซื้อก็บ่ได้กิน หาก็บ่ได้เฮ็ดได้จินะ
ถามว่าเงิน YouTube ไปไหนหมด ไม่ได้ไปไหนหรอก มันน้อยๆมันคอ
หูอันนั้นนะบ่ได้คอก็หาย
เอา
ปิ้งเป็ดจ้าปิ้งเป็ดแล้วก็กินกับตำอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องตำทุกวี่ทุกวันจ้าถามว่าเบื่อบ่บ่เบื่อ
เฮ้ยเป็ดแต่ย่างไป คอมเมนต์
ปิ้งเป็ดเป็นโตบ่หรือว่าปีกเป็ด
ปิ้งแต่ปีกพี่น้องโอ้ย
โอ้ยไอ้แขกแล้วกับคั่วเป็ดอยู่ข่อยว่าได้กินแต่ปีก
อืมได้กินแต่ปีกนี่แล้วมัสนากากดับ
สวัสดีค่ะ ทีมงานหาอยู่หากินมาแล้วจ้า
อืม
ตั้งนี้ก็หาเลาะกินจนฮอดปักซองแพ้ลงมาเพิ่นว่าเพิ่นน่ะสิปิ้งเป็ดอีกแล้วก็หามเราไม่คือได้ปีกเป็ดเฮ้ยไปเอาในก่อได้ตัวเอาในก่อได้น่ะนะ
อืม อืม
เป็ดผักไข่ตัว
เป็ดเออ
บัดโตมันเพิ่นคือบ่ได้ได้แต่ปีกมัน
เออได้แต่ปีกห้าลากเอาปีกมัน
ปีกพันใดมันสลัดปีกทิ่มอยู่ป่าหน่อไม้
เอือบปลาแดกพี่น้อง
อ่างหาจับ สองเท่านะมาตนาแหละไปไถนาอีกบ่โอ้ยจะแม่นบ่เมื่อยบ่หม้ออยู่ไถนาตากแดดจะเป็นบ่มีโมดมี
เออ อืม
มันทายเข่าอยู่บ่เนาะ
ทรง โอ้โห
บททรงเด้อ
เพราะฉะนั้นกระเดิดกระเดินนะครับรถไทยหน่อย
มันสิยังเป็นคนอยู่บ่ขนาดนี้นะ
ปานาจมเจ็บลงเจ็บหลังให้ไปไทยนาหมายความว่าได้
คนเป็นนิ่วนะเฮ็ดเวียกนะเขาบ่ได้เจ็บได้
หมอ
อืมหลังเขาก็เซาคันเขามานั่งกินอยู่นั่นเออนั่งเสียเวลาอยู่น่ะมันเจ็บได้
อีกแล้วบอก อืม
อืมคันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถไร่ไถนาเนี่ยบ่จ้าแล้วก็ไปขุดหนองอีกสวรรค์วับสวรรค์วับบ่ได้เจ็บจ้า
อืม ยก อืม จ้า
เออคันสมมุติมานั่งเว้ากันอยู่นี่นั่นจมโลดจ้า
ข้ามานั่งอืมเป็นอะไร
เจ็บจ้า
เจ็บหลัง
เฮามีผู้เว้าให้เว้าพื้นเนาะ
จะแม่นบอกคือนะพี่น้อง
แม่นบ่คือ
อืออาทุจ้าก่อนผู้บ่คือนี่
เออเอาอาจูจานะแม่ทางล้างคุณ
ลูกจ้านะลูกเฮ็ดเป็นอยู่บ่มือน้อยๆหา
เฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ไม่ใส่กว่า
นิ้วนะ
เจ้ากินน้ำ
เฮ็ดเดี๋ยวก็ลูก
เฮ็ดมึงดู
ไม่ใส่เห็นนั้นมา
คิ้วมันเฮ็ดละขาวงามได้
ถ้ากินน้ำมันตัวซื้อมาดิ
อือ อือเอาโฆษณา น้ำหยัง
ซื้อน้ำหยัง
เฮ็ดอะไรคือจ้านะ
น้ำหยัง
อัน
โฆษณาดู
ให้ซาซีซื้อซื้อให้จักก่อน
ก็น้ำมันคือน้ำหมึกนาวดิ
น้ำหมักนาว
น้ำมักนาวดีอิหยังมันดีอิหยัง
มันดีอหยัง
เดี๋ยวยับกลับไปหากล้องหลายันกล้องล้ม
บ่มันดีอิหยังคิ้วก็ต่อกันละคนน่ะก็ได้คิ้วอันเดียว คนยังคิ้วอันเดียวเบิ่งนะคุณน่ะคิ้ว
สบายดีสบายดี
เฮ็ดดีๆเด้
น่ะต่อกันเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยคิ้วเฮ็ดบ่เป็น
เท่าคิ้วต่อ
ลูกชายโอ้ย
คิ้วเฮ็ดบ่เป็น
ปีหน้านี่ก็เข้าโรงเรียนแล้วนี่เนาะเข้าบ่
พี่หน้าพี่ฮื้อพุ่นแหละ
เออ
มันก็สิ
เฮ็ดดู
พอเข้าแล้วเจ้านั่น
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
บ้านเฮาบ้านนอกมันหาปีพวกเขาจะงาม
ห้าปี
อืมเออหาปีพุ
เออ
เออ
ยับออกมายับออกมาลูก
โอ้ย
โอ้เขาก็บ่อยากลาคันในเมืองน่ะว่าละสองปีปลายสามปี
บางทีเขาบอกอันบ่มีกล้องแล้วเอาอยู่ไวๆอยู่
อืมอันสิเป็นนักเรียนสิเข้าโรงเรียนน่ะ
อืม
เอาเอาผัดสิปิ้นงอนเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิอยากเบิ่งบ่
จีน่านะแม่สิอยากไปโรงเรียน
เฮ็ดนกสบายดีแม่เขาจะอยากเบิ่ง
เฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดดูเฮ็ดดูเฮ็ดดู
เอาซ้อมไว้นักเรียนนั่น
สบาย
อืม
ไว้สบายดี
ดีเฮ็ดอะไรนั่นนี่สบายดีลูกเฮ็ดดู
ซ่อมไว้นะแม่ แต่สิเข้าเฮียได้ปีหน้านี่
โอ้ยคิวเฮ็ดบ่เป็นเจซี
สบายดีแล้วก็
อืม
คือบ่เก่งคือจีน่าบ่
ฝากช่องเบ้าอาร์ตไว้
อืม
เฮ็ดอะไร
สบายสบายดีป้าลุง
เออจีน่าน่ะเฮ็ดเป็นได้
สบายดีป่ะลูกคือจีน่านะวะ
อืม
แม่
เออแซ่บๆเด้อ
คิวน่ะเฮ็ดบ่เป็น
ตา
ตั้งไว้ซะก่อนน่ะเฮ็ดเอามึงดู
เพิ่นยังเคินเพิ่นยังลีลา
เด้เด้เราสิไปเฮ็ดอะเด้น่ะ
เพิ่นยังลีลาปากกระป๋องปุ้มปุ้ย
เราสิไปเฮ็ดให้อันวาริโอเบิ่งเออ
ใช้เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดบาริโอเบิ่งผู้ไว้
ไปเฮ็ดดูลูก เออ
ไปสอนแล้วเราก็สบายดีบ่ได้เป็นได้ไปสอนแล้วดู
อืม
เออวาริโอเราเฮ็ดบ่เป็น
ยังสบายดีพอเป็นอยู่บ่นั่นก็ได้
ป่า
ยังสบายดีพอเป็นอยู่บ่เฮ้ย
สบายดีบ่เป็น
คิว
ปีกเป็ดเอือบปลาแดกแล้วก็ใส่มะพริกจ้ะพี่น้อง สูตรเซฟกระทะทองแดงจ้ะ
มันจะแสบเด้อปิ่งมันแสบ
ชนะการประกวดมาแล้วอะ
ใช่นี่คือเซฟกระทะทองแดงนะจ๊ะ
ไหนเฮ็ดดูคือเฮ็ดกับไอ้แคนมื้อนั้นน่ะเด้เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรเฮ็ดกับไอ้แคนเฮ็ดอะไรเฮ็ดดู
แต่กินแสบจังยังแหละให้กินไปโลด
เอามันคือถูกต้อง
เฮ้ยเอาว่าหวานดีเด้อโอ้
อัน
ตายแล้วก็จะได้ไหมกินหมูเจ้าให้กินอยู่บ่
ที่มาถือเชฟกระทะอันแดงคือกระทะห้างวะเนาะ
อืม
ยังบ่แต่งครับ
อย่าดื้อ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
เอามาเอามามาถือกล้องคุณบ่ได้มีเงินจ่ายนะมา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 
อืม
น่ะ
ก็บ่ได้แพงดอก
อืม
สี่ห้าหมื่นเท่านั้น
โอ้ขายมาอีกแล้ว
อืมฟังจะ
บอกอย่าเฮ็ด
อืมมันสิจ่างไปจักบอก
โอ้อยากเล่นน้ำนี่เนาะทิว
มันไปลากซื้อยังมาอีกแล้วอันนี้นะ
เวลาซื้อนี่ก็ได้ดอก
มากุ้งน่ะมันก่ายงามเลยไม่ซื้อมาให้แม่เป็นบ้า
อ่ะ
ซื้อแม่
มันมียามอีกบ่ว่ากุ้งก็ได้
อาแต่ย้ำสงกรารนั่นแหล้ว
ไก่งามเล่นสงกรานต์
โอ้
บ่ได้เคยมียาม
ต้องสงกรารบ่จังได้นะ
อืม
อืม
บักคิวน่ะบ่ได้เคยมียามเข้าบ้านแล้วเอาโลด
เรียบร้อยเอาเพชรอยู่เลย บริษัทลายได้ใส่ผมเดียวหนึง
เอาใส่อีกก็ได้
ไปแล้วว่าแต่บักเซ่บักเซ่เออเล่นนี่อันนี้เพิ่นว่ามันมีแต่ตลาดให้อร่อยบ่ไปซื้อมันอันนี้ให้ย่าแล้วบักกุ้งอันนี้อันนี้ว่าแม่นรักซื้อมากุ้ง
แม่น เฮ็ดน้อยเขาก็ขายเนาะ
คิวมาให้
แม่ละสื่อหมูกุ้งให้เฮา
เกือบกันละเจ็บขาอยู่เป็ดเนาะก็ได้อื้อได้ประอาจย่างสู้กินจ้า
เจ้าเรื่องกุ้งละเอารอบสุดท้ายนี่แต่เล่าไข้นี่บอกอันเรื่องกระเพาะเป็นยังไง
มาจ้ะพี่น้องเป็นจังไดจ้าคืออยู่บ่จ้า
เออ
ปี้งปีกเป็ดเอือบปลาแดกแล้วก็เอือบแบบพริกจ้านะจ๊ะเนี่ยบ่ได้ใส่สีแต่อย่างใดจ้ะแต่เหลืองเองนะอย่ายั่วจ้าเซประทะทองแดงลงมือเห็ดก็ต้องแซ่บแต่ว่าพี่น้อง
แต่เก้าแล้วคือว่าบ่อยู่อันดีอันนั้น
บ่แซ่บอยู่นี่เสียไปแซ่บอยู่ใส่นะไผบ่มามื้อนี้ก็ถือว่าพลาดนะจ๊ะสัตว์หาแม่นางคงๆก็คือว่านอนตายอยู่จ้า <laughs> ยังสลบสไลด์อยู่พี่น้องโอ้ยเออ โอ้ยไม่แล้วไฟแห้งปวดบ่
วันนี้ลาบปากคั่วเป็ดคั่วไก่
จ้า มื้อนี้นะซื้อมาเลี้ยงสู่กิน
หอมมาเรียรอ
อืม มาตูดกินหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็ซื้อมาเลี้ยง
สูตรหยังบ่อ่านนี่สูตรสว่างนี่บ่
บ่สูตรอันเซฟกระทะทองแดงตัวนี้นั่น
แต่ตาต้องเรียน
สูตรซาวังน่ะยังบ่ทันได้เอาออกมาใช้
แต่ตาต้องเรียนอีก
อืม
อืม
แบบ
อืม
ไม่ได้เอ็ดเล็บมือ
คืออะไร คืออะไรไอคิว
เรื่องบ่สิ
เร็วใส่เล่น
อืมคืออยู่บ่พี่น้องคืออยู่บ่จ๊ะคืออยู่บ่จ๊ะ
อย่าเว้าหลายลูกคือเว้ายากนะ
เอออย่ายั่วจ้า
ทำไม
สุกสั่งมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ดู มันไปแล้วนะ
โอ้แสบตาวันนี้ไอ้สีโซฟีมือเองจ้า เออนะจ๊ะ
โซ่กับจักสิแซ่บบ่แซ่บเด้อหมู่ละกินต่ำซื้อมาเลย
อืม คือว่าแล้วเนาะเฮ้ย
ต้มหากินบ่มา
<laughs> ซื้อมาหากินประมาณได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย
เขาห้านนี่ เขาห้านไปบ่มาเลยไปบ่ไปคุณจิรอมาเลย
กูจิโร่เหรอ
มานแท้แน่นอนคันคุณจิรอ
โอ้
คุยมันหลายเนาะ
สันการันตีสันฟันธง
ไปเบิ่งเฮ็ดเผิ่งพุ่น
เอาอีกเลย
เนาะไปมืออื่นไปไปเบิ่งไป
ไปมือแรง
ปูว่าละมือแรง
มื้อแรกข่อยสิชวนเจ้าไปคุดจิรอ
อืม
โอ้ไปพุทธิโล
เอาอีกเลย เดี๋ยวอยากทอดอยากแกะสะอ้อมอยากย่างตะวะจิโร่
ป่นก็แซ่บนะ
แม่
เออป่นน่ะอยากอยู่
ป่นลวกผัก
อย่ามาปน
แม่นป่นแล้วก็ลวกครับ
อืม กระพูนตัวมันมันพูนปนมันจะแซ่
ปกติไปก็อยู่ในหมองนั้นมาคุยลายน่ะ
มันมันใด
โอ้ยจะเลาะอยู่นะนะโลด
ฮะ
มือนายแขกไปมือน่ะก็ยังได้บักหลายมัน
ไปน้ำเจซีนี่
มัดมันอีพ่อ
พูดแป๊บเดียวนะ
ขอยานจะได้บ่พอสิบโต
มัดมัน
มันบ่เลิกคนได้ดอก
มันบ่เลิกมันบ่ทันเลิกมันบ่ทันโตใหญ่
บ่ลึกเจ้าก็สิคาดนั่ง
คันซื้อเสียมมาใหม่เนี่ยเขาสิไปอยู่
อีกแหละบ่ตีเสียมอีกแหละ
สีเสียมเสียมแขววอง
บ่มันเสียมมันอันมันมันหยอกต้น
เสียมแขววอง
เออสมควรได้ขนาดนั้นนะ สมควรซื้อไหมได้
หักทั้งด้าม
อืม นี่ไม่สร้างไพ่นี่เฮ็ดเอาโลดได้นี่นะ
เบิ่งบอดคุยจิรอลายก็
โอ้ยในให้น้าน่ะจะลงไปโลด
หน้าโลนะ
เขาบ่ได้ให้ที่
อยู่คะแนนจะคุดคัน
บ่ให้เลย บริคุดคันอยู่แต่ในในนา
หลายหลายควยจิโปมนะปีนี้สมาควยจิโปมหลายลีน่าเรา
อยากกินป่นมันดอกครับ
ขอยย่านบ่พอสิบคุย
ป่นนะพูนตัวอันตัวมันเป็นมันพูนจังแซ่บเท่านะ
แขกแล้วก็ แล้วก็เศร้าแล้ว
ไม่ประตูก่อน
ตอนนี้นะฮะกินแมคคานูนน่ะซะก่อน
เออ พังแน่ลูกกันยังว่า
ว่า
แต่มันฝนตกสะก่อน
ให้มันพ้นตกซะก่อน
บอกแม่ขนุน
แม่งขนูนมันก็บ่ฝันได้บ่ปื้อ
เราบริมักได้
โอ้ยก้อยนะแซ่บคือยังนี่กินมือนะกับไอซี
บ่เคยกินเทื่อก่อนนะ
ก้อยอะไร
โอ้ยก้อยกินเบิ่งได้กว่า
แม่ขนุนหน่อยนี้
ขัวจ้ำแก้วแล้วก็บ่
ขนุนใหญ่ไปเยื่องเอานั้นได้บักลายหนึง
ประเทศอะไร เป็นไรก้อยนะ
เอากะก้อยคือก้อยกระป๋อม
ก้อยคือเฮาก้อยทั่วไป
ใช่เป็นมัก
มาเอาตีนเอายังออกบอก
ผักมุ่นๆบะ
บ่
ผักเยอะ
บอบอผักก็ได้ก้อยเป็นโตก็ได้
มาเอาตีนออก
ก้อย
แกะปีก
บอเอาออกก็ได้
เป็นโตเลย
เอาออกแต่ปีกก็ออก
อาจจะปีกกับขี่คันมันมีขี่
อืม
แล้วก้อยใส่
ก้อยใส่หมักม่วงมันคือเจซีเห็ดนะ
จ้าก้อยใส่บักม่วง อืม
เออ
เอา
ไปเบิ่งได้อยู่คลิปไอซีเด้อ <laughs> โปรโมทอีกแล้ว
เออ
อืม
มันคือ
พอได้แม่ขนุนใหญ่ก็คอยสิลองก้อยเบิ่งซะแม่ขนุนหน่อยคันดูเอาปีกออกก้อยก็ได้
บ่เผ็ดบ่ อืม
อืม
โอ้ยไม่ขนุนน้อยนะบ่เอาออกไปย่าปีกมา
ตามแล้วนะ
จ้า
ก้อยกิโลดบ่
แซ่บก็กินไม่แซ่บก็กินคือกัน
บอกเขาเนื้อเขานั่ง
จ้า เนี่ยก้อนมันน่ะแซ่บลีได
อืมคันเจ้าอยากให้มันเข้าเนื้อเข้านางน่ะเจ้าก้อยเจ้าก้อยแล้วเจ้าจังไปขัว
อืม
หรือว่าสั้นเฮ็ดคืออันน้ำโต๊ะหั้นเด้ขวขวดซ้ำนึงแล้วมาก้อยมาก้อยแล้วก็ไปขัวไหม้ให้
อืม
อืม
เข้าเนื้อเข้าหนัง
ไปหอมหยัง
หอมคือ
หอมธรรมดาหอมเปรย์หอมอันนี้แหละ
เข้าไปเลย บ่
ก่อยเห็นคลิปเจซี่นะ ปีก้อนแล้วก็ก้อยไปก้น
หอมลาบ
อืม
ก้นมาอยู่เฮือนซุยหลังนั่นนะบัดปีนี้แล้วก็ก้อยแสดงว่าแซ่บเพราะว่า
เอากะแซ่บ
เด็กน้อยได้บ่เคยกินข้าวจะ
ยังบ่ทันได้เคยได้กิน
เด็กน้อยบอกเคยกินเขายังว่าแซ่บ
ว่าแซ่บ
เออ
ก้อยแม่ขนุน
กินแต่เคยแต่ขวดแล้วจ้ำแก้วกินนี่
ก่อนเป็นขนมจ้าแซ่บคือหยังนี่
เอามึงก็เห็นแต่มันตกนั่นนี่
ใส่น้ำปลาแดกใส่ข้าวคั่วบักพริกแม่นบอก
อย่าเหยียบ
จ้าใส่หอมลาบ
เอาทางนี้คือบ่ตากคือเอาก้นมันตากบวงน่ะนะเพื่อคือสลัดกันแน่วะ
ก้อยนะมีแต่เป็นยังได้แต่แม่ขนุนน้อยก็สิก้อยเบิ่งอยู่
เป็นไรซีม
หมด หมดกระปุ่นละกา
คุ้ง <laughs> เท่านั้นแหละ ทีมงาน หาแนวกินง่าย
ยิ้มเถอะนะ
ซีมึงดูซีมึงดูซีมึงกันดู
อืมนัวอยู่เลยฮะ
ซีมึงดู พอดีแล้วกับกระปุนของกูอืม
เนาะ ให้ชิ้นนัวๆไป
อืมยาวอยู่ได้เนาะเอ้ย
เป็นไง แม่นบอกเขาคือว่าบ่เฮิงคอ
อืม หักบางน้ำเลยใส่อีกแน่นอนอืมซะเอ้ย
เอานั่นได้
อืม
อืมเจ้าคือมักสม
ซิมซิมสมแน่นอนนึง
เจ้าคือมักสมแท้อีน้อย
อ้าว
สิบ่ขี่ไร
คือมันยาวแท้ออกหอนหูวุ่นวุ่น
คือว่าซีมตอนแรกนะคือว่าบริยาว
บ่มาพลาดเด้อมื้อนี้เด้อ
เนาะ
บอกลอยๆเด้อจ้าคันเบอร์คลิปก็ได้บ่มาเด้อพลาดถือว่าพลาดอย่างยิ่งใหญ่นะจ๊ะมีฮอตโปงฮอตเป็ดมาฮอตตำหมักหุ่งหมักหุ่งนะจ๊ะเออไผสิทันตื่นก็ตื่นเด้อเออ
แสดงว่าเจาะจงคนแล้วแบบนี้
ไม่ตื่นจ้าไม่ตื่น
อืมกับอะไรเจ้าจงดอกให้ผู้นอนน่ะตื่นก็ตื่นเด้อ
ทิว
นอนสามมื้อสามคืนถูกบ่
ทิว
อืม
เรียกเกียรติตุ้ยมาแน่
เราไปไสเราคือบ่มาเดี๋ยวนี้นะเราให้พ่อเจ้าบ่
เราไปใส่
อืม
ให้ว่าพ่อเจ้านั่นทิมลูกค้าเนาะนี่บ่
อืมเราอยาก
อืม
สงสัย
ต้มไก่หรือบ่
อืมถุงใส่
อยากต้มไก่เหรอ
ผู้เฒ่าโทรมาได้ไปเด้อกู
เหรอ บ่ได้นอนเฮ้ยกระโทรมาจะดึกสบาย
กินต้มไก่อีกแหละ
ต้มอยู่บ่ไก่หรือบ่บ่ได้ต้มแล้วก็ย่าจ้ะ
เออ
อืม
สงสัยเครียดตัวนั่นแหละ
บ่ต้มไก่ชูเรากินเนาะ
บ่ต้มไก่สุรกิจนั่นน่ะแล้ว
เออ
อืม
เฮ็ดแห่งติดใจเพราะว่าอย่ายาก
ต้มไก่แซ่บ
อืม
เกี่ยวตามกล้อง
พร้อมแล้วนะ
จ้า
เกี่ยวตามกล้อง
จะตกลงอยู่แล้ว
เจ้าอย่าไปตับไม่รู้
เอาฉันเธอเก็บมาให้ฉันใส่ตับบอนี่นะ
เจ้า
อืม
เจ้า เอื้อเจ้า เจ้า
ฉันคือบ่ได้ใส่จ้ะ
นี่ละจ้าอาหารของเราก็มีสำเนียงเลยจ้านะจ้าเออไปไปกินพี่น้อง
กินกับเอาบ่ จะไปกินอยู่ที่ป่ากล้วย
จะสื่อจักแสะจักล้านนั่น
มาจ้าพี่น้องจ้าตำบักหุ่งเฮิมกับปี้งปีกเป็ดยั่วๆจ้าวันนี้นะจ้าที่เก่าที่เดิมจ้า
สามพัน สาม จักจักล้าน มันจะแสดงมาของบางอันเหมือนเจซีเปอร์เซ็นต์เลย
นี่นะ
ให้อาร์ตนั่งนี่ให้เอื้อย
เขาก็ซื้อแต่ว่า
จ้า
ต่อนั่ง
เมื่อนั้นมันห่างออกห่างออกเลย
งามได้แต่ว่ามันห่างเนาะ
มันแป้นมันบ่เหี่ยวคักเข้ามานะ
แต่ว่ามันห่าง มันห่าง
มาเด้อ
กี้
ออก
แล้ว
นะมัน
มาเด้อ
เขาบริเขาบริคัดนะหมู
ที่อยู่บัดนี้มันห่างออกห่างออก
ก็ดีแล้วมันจะได้เคลียร์ยังลงง่าย
โอ้ยเหี้ย
มามามา
ว่าอะไรอยากขี้อ่ะเนาะ
ด
มาเด้อจี้า มาเด้อจ้า มากินตำหุ
สวัสดีจ้ะ
เบิ้งเบิ้งป้อนให้มาก่อน
ง ซุมนมซุมแซวพี่น้องเอ้ยมันจะมีสีเขียวแนวมาหน้าแขกนะ อยู่ในเฮือนแล้วมันบ่มีสีเขียวแล้วมันบ่สบาย
อืม
หนาฝนแห่งสิเป็นตาอยู่
ตา
จึงมีแต่สีเหลืองแดดบ่
ขนาดใด
อืม
มีแต
มันสิเย็นเย็นเลยหน้าเราเอามาสง
่ แดด
นี่แล้ว
บดี
เฮาคันสิปลูกเฮาก็สิได้เฮ็ดหัวเสียเงินเฮ็ดหัวอีกแล้ว
ไม่ต้องปลูกหรอกซื้อกินแล้วเนาะคันอยากนะ
เงินบ่ได้ใส่อยากนะ
เข้าจกมาก็จะมีสิ
จกเด้อ
บ่ได้ขอกินข้าวบ่แซ่บเด้อ
เป็นหยัง
บ่อาบเด้
เป็นอะไร
บ่บ่อยากกินข้าว
คลิปข่าวอีบอลโลดทับปริยากินอันนี้มันบเบิร์ดเบิร์ดนะ
อืม มันสิบ่เบิด
เอามาไอ้ที่ข่าวนะเอามาทั้งบ้าน
เออเออ
ออกจากเลย
ไปโลดเด้อทางนี้
พูดออกจากเฮ้ย
ฉันกินข้าวบ่แซ
มันขนุนหน่อย
อ่
บื
มของแซ่บ
ไม่ขนุนหน่อยอีกแล้วพี่ท้อง
อืม
จะเป็นเงื่องบ่เมื่อคืนนี่
ซื้อ
อยากได้ยังได้กำเดียว
นั่นแล้วก็บ่ได้ เงินบ่ได้แต่อยากก็สิไปเยื่องมันเมื่อย
เอาจกใส่นี่ก็ได้
ถ้าเราบ่อึดใจอยาก
เอาลูกก็เช็ดไป
เอาหยังจะเอาหยังนะ
หืม
ยกเข่าไปทั้งบ้านอืม
จากเพชรเหรอ
เฮ็ดแล้วนี่ของใครครับพี่
อืมได้อีกแล้ว
อะอย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อเฮ้ย
จ้า
อืม
บริตีนะจ้า
อืม
เพชรบอกบอกกินบอก
หมดที่ขอบเปลือก
เจ้าจะกินยังไงบัดนี้
บ่ได้เลือกข้าวสาร
ก็มีหมดคัดเลย
แต่เก้าจะเคยกินเพชร
เฮาอะ
ท่านบ่าให้เธอกินแล้วก็บ่ได้
แต่ว่าจางไปยังบริซีมได้นี่นะ
เอาดิ
ว่าสิไปหาขายกิฟต์ช็อปเลยแหละ
อากาศร้อนๆนะนี่ว่า
เออ มื้อนี้บ้านนาคู่แม่นบ่
เออแม่น
มาสิไปอยู่บ่
ไปว่ามื้อแลงไปขายกิฟต์ช็อป
ทุ อีกแล้วบ่เฮ้ย
อืม
คือไปตั้งเอาใจมากเหรอ
เฮาสินั่งมุมใดอะ
เลือกมาไปที่ขายตะเกียงตะเกียงน้อย
แคมหวยแล้วแล้วบรรณาคุ
แต่สมัยก่อนน่ะเนาะ
ไป
ตาตะเกียง
แต่
นั่ง
น้อยบ่
สมัยก่อนสาวตะเกียงน้อยขายดีใด
ขายเครื่องกิฟต์ช็อปนั่นอย่าคือนั่งไปขายเจ้าตะเกียงน้อยนะแก๊ปพวกผู้เฒ่าเนี่ยแกมาหุ่ม
อืม แบบว่า
อุ้ยหมดไงไหม
หุ่มอยู่เนาะ
เออ
อืม
ไมแต่จะผู้เฒ่าเห็นบ่ขอใจบ่
เป็นผู้ชายผู้เฒ่านะเนาะ
อืม
แสดงว่าเขาเคยกับเรา
จักแล้ว
ไม่รู้
นั่งกับ
แล้วก็
ดึกๆมานั่งกับขายบริการให้ชุมผู้เฒ่า
ขนาดกระบะ
คนบ้านเฮาเขาก็สิมักอยู่บ่ประเภทนี้นะเนี่ยว่าเขาประเภทมันนะ
นางกับ นางกับนางกับจบเหยื่อของนางอยู่เวลา
จักแล้ว
บ่แบบว่าประเภทอันนี้นะ
นางแต่งหน้าแต่งตาเขาก็
จะเอาไปสองแล้วบ่
อยากหยอกอย่างยังอะไร
อืม นางก็เหมือนผู้หญิงอยู่เนาะ
อืม
อืม
อืมดีได้อะ
ก้อยกุ้งเต้นได้หน่อย
อืม
เอาหอมมัน
มันก็แล้วบ่มีน้องเห็นถอนน้องขายแบบบ่เป็นตาอืมบ่มี
ลืมเอาไว้
มาการการมันไปใช่
นอน
การมาเก็บกินเด้อ
ลืมเอาไว้ปิ้งให้เธอต่างหาก
อืมล้างเอาโอ้ยปีหมดแล้ว
อืมเป็นยังไงมันถึงปลอดภัย
ผักหอมนี่มันเป็นน้ำแขบมันนะ
ถามเราอยาก
น้องทองกัน
ไม่คิดไปเป้าแล้วเขาก็บ่ให้กินหอมเลยหอมเปียก
พีชเอาเลยจ้ะ
ใครก็กินอยู่มาลาบักจอง
เด้อ
กิน
อืม มาขนาดนะคะ เครื่องครบมาเด้อ
เจ้างี้หยอกจองเหรอ
นี่
อืม
อืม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 หาหาหอยหาหยัง
อยากลองชิมอยู่
อืม
หอยน้องเฮามีอยู่
อืม
มา
หามาโลด
อืม
คอยบ่เคยกินจักคืออะไรบักจ่องนะมันบ่แซ่บเขาว่า
มันแซ่บกว่ามันสะอาดเนาะแซ่บแซ่บแซ่บ
อื มเครื่องมันครบแต่ยังไม่ถือบ่แซ่บ
มันลาบักจอง อืม
เฮาเลยกินตลาดบักจองลาบเท้าลาบมันบ่กิน
มักทั่วกับเฮือนนั่นเป็น
คอย
อืม
อืม
ลาบเท่าคอยบ่ค่อยกิน
ลาบเทาก็บ่กินแต่ว่ามักจอง
ให้เฮือนจองคู่อืม
เอาไปนว่ารสชาติรสชาติมันแซ่บกว่าฮะ
อะพอกินได้อยู่
แซ่บรู้ค่ะมันมักจองมันสะอาดได้
แซ่บอยู่แห่งบ่สะอาด
อืม
คนนี้มักจอง
ให้ที่นัวๆเลยพอคอยมากแล้วมัน
อันอันอิหยังก็เฮ็ดลำละครอิหยังน่ะแซ่บบ่
ลาบ เฮ็ดละครจุดแซ่บยำกึดกึดกึด
เย็นท้องเขาจะว่า
อืม
บ่เคยกินขอกะตัวนี้
เรียกคอนเฮ็ดตา
สิ
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดละคร
โล
บ่ฮู้
ลาบเฮ็ดละครน่ะแซ่บ
คนนั้นก็บ่เคย
สิให้แม่จีน่าซื้อหอยมาให้ซะเดี๋ยว
อืม
อืมหอยนัวย่างเลยของ
มาเฮ็ดลาบมักจอง
อืมอืม
อืม
มื้อหน้าเนาะ
อืม
อืม
มาเหมือนนี่นะลาบมักจอง
โดเรมอนกูคือบ่เปิด
เราก็อยากลองกินนะเราบ่ได้กินแต่เหิง
แม่นมาจากโดเรมอนนะ
อืม
มาจากคุณลมให้แน่
เว้าเป็นเป็น
คือจักเบิดหูบอิหยังก็ได้
รู้จักเบิดอืม
ดูเลมอนเลแมน
คือจีน่านั่นแหละ
อืม
รู้จักเบิด
เขาตรวจรถจึบลงมาว่าเอานั่นคือกูบาเพื่อนนี่
อืม
ระหว่างบ่
กูจักค่ะแท้
อืม เดี๋ยวสิเมื่อกับเมื่อก่อนเด้อ
บ่ ป้านะเว้าโคมาแต่ทางพุ่น
อืม
เดี๋ยวได้กินข้าวใช้ห้างหมูบ้า
เอา อืมเอาขึ้นละ
น้องกับเอื้อย
ห้างกับใครอยู่ดอกห้างปิน
น้อง เอื้อยโอ้ยน้องน้องกับอ้าย
อืมกินห้างปิน
ห้างหมูพันนะกูมึง
อืมจะกินห้างไหม
ตะกี้คือว่าเขาสิกินแล้วเขาจะถอกใส่หางหมูอะไรได
อืมกลมก็
อืม
เออความคืดนะ
คือนั่นแหละอะไร
ข้อยก็เห็นเรื่องนึงไอ้เอี้ยงกับเมียนะไปแล้วเขาเอากระตุงมา
พี่น้องเขา
วางใส่ในหมองอันห้างนะ
น้ำปังนะ
คอยกับลุงชุกก่อนเด้
น้ำปังปันไหน
ไผ
น้ำปังหรือไผ
บ่ค่อยเอี้ยง
นะ
อย่างกับต่อยนะ
อืมบ้านโนนน้ำแทงนะเอี้ย
อายเพิ่น
บ่แมันเอี้ยงนี่
อ๋อ
เพชรเนาะ
อืม
ก็ใช่พอยายทุยกับยายเสียงแห้งแล้วอันนั้นลานลานกับละสะกับป้า
เอานั่นบอก
พี่น้องกันบ่อันนะ
แล้วกับพี่น้อง
พี่น้องกันบอก
อืม
ยายเพชรซุมยายเพชรนั่นเป็นมิชักเป็นน้องซุมข่อย
อืม
อืม
อีหยังนำมาเจ้ากดใช่ไหมอยู่บ่ลูก
ลูกลูกละเช้า
หืม
ลูกเช้าได้
ตอกทิมตอกทิม
เรามีไม่ไหม
ตอนยายคำจะเอื้อนข่อยเอื้อยเอื้อยอยู่บ่
เรามีไม่แม่
ยายคำเจอ
อืมอืมอืม
อืม
ป่นแล้วก็ลวกผักหลายๆแซ่บ
หืมกวนอยู่อะ
อืม
นั่งนั่นปนจุจีน้อยกับปน
จะคือบ่ลองป่น
อืม
ว่าจุดจีนน่ะก็เคยปนอยู่อันนี้ผมบ่ทันได้เคย
น่ะแซ่บเนาะไอ้แขก
เออมันเคยกินคนจุจี้เด้อ
อย่าภาพแตกอีกแล้ว
ปน
อือ
เคยกินอยู่แต่ปีนี้ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อปีนี้
แกงใส่หน่อไม้
จุจีนี่ข้าวแห้งไอ้จุจีแอมตัวใหญ่ๆจุจีขี้หมูกี่อันนั้นนะครับก็เอามาป่นจุจุจีเลี้ยงหมูหลานหมูเหลือนะเขาก็ไปพูดมาป่นได้จีขี้หมู
เอาเด้อเคยกินแต่ปีกขี้หัวขี้กล้วย
โอ้ยเผ็ดที่แบบเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย
ปีที่แล้วขุดม่วนม่วนถ้วยเดียวอันได้ถ้วยหนึ่งจุดจี
จีใหญ่นะทีมันจีน้อย
ปีนี้มันบ่มีคุมันบ่มีขี้
พี่น้อง
เพิ่นบอกว่าสิไปขุดบ้าวนั่นเด้ไปขุดอยู่บ่
จีกล้วยนะ
อือฮึ
อืมไปออก
ใคร
มันบ่โอ้ยเพลงหาคุณยากกว่าก่อนน้ำมัน
กล้องบ่
อืม
ใคร
อืม
เดี๋ยวครึ่งเค็มในมหาสมุทร
จังพ่อเมียนั่น
อืม
ว่าอยากไปคุดบาว
ไม่อา
ได้เขาบอกมาเลยเพิ่นบอกมาเลยเขาว่าพื้นเพิ่นแบบนี้
อืมเอาออกชื่ออยู่ได้หรอไป้ละเตรียมไว้เด้อบักทั่ว
โอ
บัดยามแล้วปีกเป็ดมาปิ้งผัดเมื่อหน้าพ้นฝุ่น
มันย่านจอง
ปนพุ่นเมื่อนาบริกินคอฟฟี่นั่นน่ะแหละ
บัดยามว่าไม่กินผมบอกว่าอีเพื่อนเละ
เออโพดโพหมู่ก็ได้เนาะเฮ้ย
ทำมาบุญบ่ห่อนเนาะเฮ้ย
บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงนั่นน่ะแล้วเออ
การที่บ่ได้กินของหมูบ่
ก็อาจสิบ่ได้กิน ไปพี่น้องก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสนิทกันแล้วกันพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันจ้าสบายดีจ้า
จ้าตามที่นา สุดจ้าหน่อยไหม
ทุจ้านะแม่ลูกไปเลยได้ลูก
ไปทำไมครับ
ง่ายเราก็เริ่มเบิ่งเฮ็ดคือกิน.